กลางคืนกลางวันก็ทำ day spa แต่ถ้าเซียร่าอยากเลือกง่ายๆ ก็คือไปบ่อนคาสิโนนะไปฝึกแจกไพ่เป็น dealer แจกไพ่น้องเซียร่าชอบไหมงานแบบนั้น แต่มันต้องเข้าแปดชั่วโมงออกแปดชั่วโมงนะยืนอ่ะสามชั่วโมงหน้าโต๊ะแจกไพ่ลองดูอยากเรียนรู้เรื่องพวกนั้นถามพี่ก็ได้นะ เพราะว่าพี่อ่ะเอ่อแนะนำคนก็เคยทำงานแบบนั้นแล้วบางทีพี่ก็ไปหาทำงานอยู่ในสตาร์บัคไอ้กาแฟสตาร์บัคแฟรนไชส์เนี่ย พี่ไปติดตั้งบูธ <coughs> ไปกับฝรั่งทำไปทำมาเขาบอกว่ามันขาดคน เธอต้องไปที่เนี่ย สัญญาไปอาริโซนารู้จักอาริโซนาพื้นที่เมืองห่างๆไกลในอาริโซนาก็เพราะว่าสัญญาไปติดตั้งไอ้บูธกาแฟ จากที่เคยทำงานเป็นเด็กสปามาก่อน ไปติดตั้งบูธให้เขา แล้วไปเป็นลูกมือด้วยนะ แล้วเขาก็บอกว่ายูเอ่อเดี๋ยวมันจะมีคนมาติดกระจกนะ ช่างกระจกจะมา เราก็เอ้าช่างกระจกที่นี่นะที่ไหนเขาก็ให้เบอร์ ไปเปิดสมุดสมัยก่อนนั้น มันไม่มีเลือกแบบ Google นี่ มันใช้สมุดหน้าเขียวหน้าเหลืองเอ้ย แล้วฉันจะไปเอาคนงานที่ไหนมาเก็บไอ้นี่ออกให้ฉันวะเขาบอกเธอต้องเปิดสมุดหา labor labor ท้องถิ่น เราหา labor ท้องถิ่นมา มันจะมีทั้งผิวดำมั่ง เม็กซิกันมั่ง เราโทรไปสั่งงานเขาอะของไอ้รายวันอะมันก็เขาก็มาเก็บให้เราก็บอกกับเขาว่า เก็บโซนนี้ให้หมดทั้งหมดนะไอ้พวกขยะพวกไอ้เศษไม้ที่เขาตัดมาไอ้เพราะว่าบูธที่เขาติดตั้งอยู่ในร้านกาแฟสตาร์บัคมันจะมีเศษไม้เศษอะไรนะแล้วก็จะมีช่างกระจก ช่างซิงค์ช่างไอ้เพดานต่างหากแยกกันนะเขาไม่ได้รวมกันเหมือนเมืองไทยนะช่างไม้ช่างปูนคนเดียวกันนี่ไม่ใช่นะเขาจะฝีมือของเขาคนละแบบนะรู้ไหมถังขยงถังขยะนี่เขาจะจัดของเขาเป็นไอ้นี่เป็นรีไซเคิลได้ไอ้นั่นเอาไปใช้แบบนั้นแบบนี้นะของเมืองนอกเขาเป็นแบบนั้นถังขยะก็มีฝามิดชิดมีลูกล้อลากอย่างดีเมืองไทยนี่ตลกโคตรโคตรพี่ไม่อยากเล่าเลยโคเราเล่าเท่าไหร่เทศบาลก็ว่าเราด้วยนะแม่ทำไมต้องพูดแบบนี้อะไรเงี้ยก็เขาไม่แยกอ่ะ ไม่แยกแล้วให้เราแยกให้ แล้วก็ยังไปรวมกันในรถคันเดียวกัน แยกเลยทีหลัง แกล้งมัน เราอุตส่าห์แยกให้อย่างดีเขาบอกว่าที่พี่แยกพี่ก็ต้องไปขายเอง ไม่ใช่ให้พวกผมเก็บดูสิเทศบาลบ่นว่าเราอีกด้วยนะ ทั้งหลายเขาจะดีใจ เราอุตส่าห์เก็บไว้ให้ถุงเบลเฮิมไอ้พวกขวดแบบเนี้ย ถุงใหญ่ๆถุงดำเอาลากไปไว้หน้าบ้านเขาบอกพี่ต้องเอาไปไปทิ้งเอง เอาไปรีไซเคิลให้เขามารับ รู้สึกแย่มากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะน้องพี่อยากอยากไปพิมพ์ไว้เยอะๆกลัวน้องไม่ได้อ่านไงแต่ว่าพี่เข้าใจเลยค่ะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เอ่อ เพื่อนๆพี่ยังทำงานอยู่ในอเมริกาเยอะเลยค่ะ บางคนก็มีทั้งบ้านมีทั้งครอบครัว บางคนก็ยังทำอาชีพเป็นร้านนวดร้านสปาอยู่นะคะ เป็นคนอีสานบ้านเฮานี่แหละหลายหลายมีฐานะดีๆทุกคนเลยเป็นเจ้าของ ก็เฮ็ดให้ฮู้จักร้านอาหงร้านอาหารนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นแฟรนไชส์เด้อยังดีเลย คนอีสานบ้านเฮาอุดรก็มี เป็นเชฟ จากที่ เอ่อมีชีวิต ม่วนๆเด้ บางคนถึงก็ได้เป็น American citizen แบบสบายๆไปเลย มีรายได้ บางทีก็บางคนก็สามีคนเก่าแต่งงานกัน เลิกกันไปแล้วก็มี แล้วก็ไปแต่งงานใหม่อยู่คนใหม่บ่ทันนั่นก็ไปเฮ็ด citizen นี่มีอยู่สองสามคนที่เขา จนไปอยู่จนลูกเจ้าของได้ลูกมาใหม่เป็นหลานเป็นเหลนแล้วแหม อ่าม่วนๆเด้อใช้ชีวิตให้มันสนุกอย่าไปท้อมันเดะบ่ต้องท้อนะน้องจันอีกคนนะอยู่นี่คุยกันไปดีๆเป็นเพื่อนกันนะคะ เรารักกันเห็นกันเนาะ จำไว้ ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกในโลกใบนี้ แล้วเราก็ไม่ต้องไปบูลลี่ใครนะคะ อันไหนที่เราคิดว่ามันเราพลาด เราเอาเก็บไว้แก้ไขในคราวต่อไป อย่าไปดูถูกเจ้าของนะเคารพตัวเอง นับถือตัวเอง นับถือคนรอบข้าง มันก็ดีนะ แต่อันไหนที่มันไม่ดีเราจะไปต่อว่าเขานะ เหมือนซันญ่าต่อว่าให้ลูกหนี้ตัวเอง มันเคืองเรา มันต่อว่าเราเสียหาย เราต้องมาบอกตัวเองว่าเออเราต้องถอยเองดีกว่ากูอายมึงแล้วอายที่จะทวง <laughs> ไม่เอาดีกว่า พอเราปฏิเสธนะ มันก็เริ่มจะเกรงใจขึ้นมาเองนะคะ ทุกคน คุยได้ชั่วโมงครึ่งอู้วันนี้ดีใจมากเลย เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ขึ้น เมื่อวานซันญ่าทำอะไรสักอย่างอ้อล้างบ้านล้างบ้าน <laughs> งานเยอะไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับ